สวัสดีค่ะ วันนี้จะเฉลยแบบทบทวนก่อนสอบปลายภาคนะคะ วิชาพื้นฐานเนาะ อ่า วิชาพื้นฐานนะคะ ก็จะสอบ อ่า เฉพาะบทที่สามเรื่องค่ากลางนะคะ มีค่ากลาง มี อ่า การวัดค่า วัดตำแหน่งเนาะ แล้วก็วัดการกระจายนะคะ ก็สามเรื่องนี้นะคะ อ่ะ มาเรื่องแรกก่อนนะคะ ค่ากลางเราก็จะมีสามเลือกสามแบบก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ mean median mode เนาะ ค่าเฉลี่ยฐาน มัธยฐานฐานนิยมนะคะ อ่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนาะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ตรงนี้ดูโจทย์ก่อน ตรงนี้เป็นความถี่เนาะ มี f นะคะ คะแนนเป็น x เนาะ เราก็ อ่า อันนี้ไม่บอกอะไร เราจะใช้ x bar หรือ mu ก็ได้นะคะ เพราะสูตรเดียวกัน อ่า ให้ทั้งหมดเป็นระดับประชากรแล้วกันเนาะ ซิกมา x ซิกมา fx นะคะ เรามีความถี่เนาะ ซิกมา fx หาร n นะคะ เราก็เอา f คูณ x ก่อน นะคะ อันนี้สองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณหนึ่งได้สอง สามคูณสามได้เก้า สี่แปดสามสิบสอง แล้วก็เจ็ดห้าสามสิบห้านะคะ เราก็เอาสองบวกสองบวกเก้าบวกสามสิบสองบวกสามสิบห้าหารด้วยความถี่ทั้งหมดเนาะ ตรงนี้ก็ อันนี้บวกกันได้ห้า สิบ สิบห้านะคะ หารสิบห้า ก็จะเป็น อ่า สี่บวกเก้า บวกสามสองบวกสามห้า ได้แปดสิบนะคะ แปดสิบส่วนสิบห้า หารสิบห้านะคะ ได้ ห้าจุด สามสามซ้ำเนาะ ประมาณนี้นะคะ แต่ตอนสอบหนูตั้งหารเองนะคะ ห้ามใช้เครื่องคิดเลข ต่อไปเกรดเฉลี่ยนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้ขอแก้นิดนึง รีบพิมพ์มานะคะ ลืมแก้ อ่า อันนี้คือหน่วยกิตนะคะ แล้วก็อันนี้คือเกรดนะคะ เราจะหาเกรดเฉลี่ย ก็สูตรของเกรดเฉลี่ยนะคะ มิวของเกรดนะคะ จะเป็นซิกมาตรงนี้นะ หน่วยกิตให้เป็น W เกรดให้เป็น x เนาะ ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะคะ ส่วนซิกมา W เนาะ ส่วนหน่วย ก็คือหน่วยกิตคูณเกรดส่วนหน่วยกิตทั้งหมด เราก็จับสองตัวคูณนี้กันก่อน หนึ่งจุดห้า คูณ สามจุดห้า นะคะ ได้ห้าจุด อันนี้ W คูณกับ x นะคะ ห้าจุดสองห้า นะคะ อันนี้ สามสองหก อันนี้ สี่คูณหนึ่งจุดห้า ได้หก อันนี้ได้เจ็ดนะคะ สิบสองบวกเจ็ดบวกห้าจุดห้า ห้าจุดสองห้านะคะ ก็ได้ยี่สิบสี่จุดสองห้านะคะ หารด้วย อ่า หน่วยกิตทั้งหมดก็คือ หนึ่งจุดห้า บวกตรงนี้ แล้วก็บวก บวกนะคะ อันนั้น หนึ่งจุดห้า บวกสอง ก็ได้ สามจุดห้า สามจุดห้า หารเจ็ดเนาะ หารเจ็ดนะคะ ก็ได้ สามจุดสี่หกนะคะ เอาสองตำแหน่งเนาะ อันนี้นะคะ อย่าลืมไปเรียนมหาลัยนะคะ หาเกรดเฉลี่ยหาอย่างเงี้ยเนาะ มิวของเกรดนะคะ ต่อไปเกรดเฉลี่ยนะคะ ของน้ำหนักตัวของนักเรียน ถ้าเป็นอันตรภาคชั้นเนาะ เราก็ใช้เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนถนัดซิกมาเนาะ มิวเท่ากับซิกมา เอฟ เอ็กซ์ นะคะ หาร n เนาะ หาร n นะคะ โดยที่ x f ต้องเป็นความถี่ ตอนนี้เป็นความถี่สะสมนะคะ อ่า เราต้องหาความถี่เฉยๆก่อนนะคะ อันนี้ก็ความถี่ชั้นแรก สิบ ทีนี้สะสมไปกลายเป็น สิบหก ก็แปลว่าตรงนี้เป็น สิบหก เพิ่มจาก สิบหก เอาตรงนี้มาลบเนาะ เพิ่มจากนี้มาเป็น สามสิบ ก็สี่นะคะ เอาลบกันออกเนาะ เสร็จแล้วเราก็หาค่า x ที่เป็นค่ากลางนะคะ ก็หัวบวกท้ายหารสองเนาะ ตรงนี้บวกกันหารสองนะคะ ก็แปดสิบเก้าหารสองได้ สี่สิบสี่จุดห้าเนาะ อันนี้ก็เป็น ห้าสิบสี่จุดห้า นะคะ บวกกันหารสอง ตรงนี้ก็บวกกันหารสอง ก็เป็น หกสิบสี่จุดห้า เนาะ เสร็จแล้วก็เอามาคูณกันเนาะ เอา f คูณกับ xi f i xi นะคะ ที่เป็นค่ากลางเนาะ อันนี้ก็ได้ สี่ สี่ ห้า สิบหก คูณ ห้าสิบสี่จุดห้า ได้ แปด เจ็ด สอง แล้วก็ สี่ คูณ หกสิบสี่จุดห้า ได้ สอง ห้า แปด เอามาบวกกันนะคะ ก็จะเท่ากับ สี่ สี่ ห้า บวก แปด เจ็ด สอง บวก สอง ห้า แปด นะคะ หารด้วยความถี่ทั้งหมด คือหารด้วย n ทั้งหมดคือ สามสิบ เนาะ นะคะ บวก แปด เจ็ด สอง บวก สี่ สี่ ห้า นะคะ หารด้วยได้ หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า นะคะ หารด้วย สามสิบ ได้ ห้าสิบสองจุดห้า นะคะ ใครดูคลิปครูก็รีเช็คไปด้วยนะคะ ครูบวกเล็บคูณหารผิดนักเรียนก็ไม่ควรไปเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ อันไหนถูกก็เอาไปนะคะ อันไหนผิดก็แก้ไขซะเนาะ ต่อไปข้อนี้นะคะ พิเศษนิดนึง มีค่าเฉลี่ยของน้ำหนักนักเรียนชายคือ หกสิบ นะคะ แล้วก็น้ำหนักของนักเรียนหญิงเนาะ เป็น ห้าสิบ ก็คือหาเฉลี่ยรวมนะคะ หาค่าเฉลี่ยรวม มิว เฉลี่ยนะคะ เฉลี่ยรวมเนาะ ก็จะเป็น n หนึ่ง มิวหนึ่งบวก มีสองอันเนาะ n สอง มิวสองนะคะ หารด้วย n หนึ่งบวก n สองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ n หนึ่งก็คือผู้ชาย ยี่สิบสอง คูณน้ำหนักผู้ชาย หกสิบ บวกกับผู้หญิง สิบแปด คูณกับผู้น้ำหนักผู้หญิง ห้าสิบ หารด้วยผู้หญิงบวกผู้ชาย ยี่สิบสอง บวก สิบแปด ก็คือ สี่สิบ ข้างบน ยี่สิบสอง คูณ หกสิบ ได้ หนึ่งสามสองศูนย์ บวกกับ สิบแปด คูณ สิบแปด คูณ ห้าสิบ เก้าร้อย เนาะ เก้าร้อย บวกนะคะ หนึ่งสามสองศูนย์ ได้ สอง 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 ศูนย์ หาร สี่สิบ หาร สี่สิบ นะคะ ได้ ห้าสิบห้า จุดห้า นะคะ อันนี้ตามนี้นะคะ ต่อไปข้อห้า หาง่ายที่สุดนะคะ ข้อห้านี่มีครบทุกข้อ อันนี้ มิว อันนี้โหมดเนาะ mean median mode นะคะ median นะคะ med median ง่ายสุดก็คือโหมดเนาะ คือฐานนิยม นะคะ ฐานนิยมคือข้อมูลที่มีเฉลี่ย ต้องตอบเป็นข้อมูลอย่าตอบ สิบสอง นะคะ ก็คือ เก้า เนาะ เพราะมีความถี่สูงสุดคือ สิบสอง ต่อไป หา median แล้วกันเนาะ ง่ายๆ ขอคนละสี median นะคะ med median ก็คือ x ที่ n บวกหนึ่งส่วนสอง ข้อมูลที่ไม่เป็นอัตภาคชั้นนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นไม่เป็นอัตภาคชั้นนะ ถึงจะเป็นตารางก็เหอะนะคะ ก็ x n ของเรามีความถี่เท่าไหร่คะ อันนี้ สิบ อันนี้ สิบแปด เป็น ยี่สิบแปด n เรา ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด บวกหนึ่งหารสอง ก็เป็น ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า หารสอง น่าจะได้ ยี่สิบเก้า หารสอง นะคะ สิบสี่จุดห้า เนาะ x ที่ สิบสี่จุดห้า นะคะ ก็ต้องหาว่าตัวที่ สิบสี่จุดห้า อยู่ที่ไหน ก็เอา x ตัว สิบสี่ บวก ถ้าลงท้ายด้วยจุดห้าเนี่ย สามารถเอา สิบสี่ บวก สิบห้า หารสอง ได้นะคะ ทีนี้เราต้องมาหาความถี่สะสม F คือความถี่ เอฟ สี่ ความถี่สะสม อันนี้ก็สะสมเป็น สอง สองบวกแปดเป็น สิบ สิบ บวก สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง บวก หก ยี่สิบแปด นะคะ ตัวที่ สิบสี่ ตัวนี้ ตัวที่นะคะ ตัวที่เนาะ อันนี้ตัวที่ หนึ่งถึงสอง อันนี้ สามถึงสิบ อันนี้ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด นะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่ สิบสี่จุดห้า ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวที่ สิบสี่จุดห้า เพราะ สิบสี่ กับ สิบห้า อยู่ด้วยกันเป็นตัวเดียวกัน เราได้ข้อมูลมาเป็น ได้เป็นเก้านะคะคำตอบคือเก้าอีกค่าหนึ่งก็คือค่ามิวนะคะค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะก็จะเอา f คูณกับความถี่นะคะซิกมา f x เหมือนเดิมหาร n เนาะ n ข้างล่างคือยี่สิบแปดได้ละทีนี้ก็เอาเจ็ดคูณสองบวกแปดคูณแปดบวกเก้าคูณสิบสองบวกสิบคูณหกเนาะหารยี่สิบแปดหารตรงกลางนิดนึงยี่สิบแปด เจ็ดคูณสองเจ็ดคูณสองบวกแปดคูณแปดบวกเก้าคูณสิบสองบวกสิบคูณหกนะได้สองสี่หกหารยี่สิบแปดหารยี่สิบแปด แปดจุดเจ็ดแปดนะคะประมาณ แปดจุดเจ็ดแปด นะอ่าอันนี้ถ้าเป็น normal curve ก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะคะ mode median แล้วก็นะคะ mean median mode มีค่าใกล้เคียงกัน อันนี้ค่อนข้างจะเป็น normal curve ต่อไปฐานนิยมข้อนี้นะคะฐานนิยมข้อนี้อ่าดูอันนี้หลักสิบเนาะฐานนิยมตรงนี้จะเป็นหลักสิบอันนี้หลักหน่วยก็จะมีที่มีความถี่สูงสุดก็จะมีสิบเอ็ดอยู่สองตัวมียี่สิบสี่อยู่สองตัวแล้วก็มียี่สิบเก้าอยู่สองตัวแต่ในทางคณิตศาสตร์ในระดับมัธยมนี้นะคะฐานนิยมระดับม หก ต้องมีหนึ่งค่าหนึ่งค่าเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้มีซ้ำสามตัวนะคะถือว่าไม่มีฐานนิยมเนาะระดับอื่นเขาสอนมีค่อยว่ากันนะคะแต่อันนี้ข้อมูลค่อนข้างจะน้อยเนาะการมีซ้ำเยอะๆถือว่าไม่มีนะคะข้อเจ็ดโอ้หาเยอะเหมือนกันนะคะเอาไปทีละตัวละกันข้อท้ายที่สามนะคะเนาะสูตรการหานี่คือการวัดตำแหน่งแล้วนะสีน้ำเงินนะคะสูตร คิว อาร์ อันนี้ข้อมูลรายตัวก็เป็น x ที่ อาร์ เอ็น บวกหนึ่งส่วนสี่นะข้อท้ายนะคะอันนี้ คิว สาม นะคะก็ x ที่สาม n ของเรามีสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดหารสี่ สามสิบสามหารสี่ ได้ แปดจุดสองห้า นะคะ x ที่ แปดจุดสองห้า ก็จะเท่ากับ x แปด เอาทศนิยมมาเขียนนะคะ ศูนย์จุดสองห้า x แปด เนี่ยอยู่ระหว่างเนาะ x ตัวที่ แปด กับ x ตัวที่ เก้า นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา x เก้า เนี่ยลบ x ตัวที่ แปด นะคะ x ตัวที่ แปด ก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะ ก็ สิบแปด กับ ยี่สิบสอง นะคะ เท่ากับ สิบแปด บวก ศูนย์จุดสองห้า x ตัวที่ เก้า เอา ยี่สิบสอง ลบ สิบแปด นะคะ ได้ สี่ เนาะ สี่ คูณ ศูนย์จุดสองห้า คูณกับ สี่ นะคะ ได้ หนึ่ง ก็เป็น สิบแปด บวก หนึ่ง เท่ากับ สิบเก้า นะคะ งานนี้เสร็จไปหนึ่งข้อแล้วนะ อ่า ต่อไป ใครไม่ทันก็สต็อปเอานะคะ เดี๋ยวครูจะสอนไม่ทันเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะคะ ต่อไปหา decile เหมือนกันนะคะ decile ก็ x ที่ r n บวก หนึ่ง ส่วน สิบ นะคะ decile ส่วน สิบ ควอไทล์ส่วน สี่ เนาะ decile ที่ หก นะคะ ก็ x หก สิบ บวก หนึ่ง ได้ สิบเอ็ด นะคะ หาร สิบ ก็ หกสิบหก หาร สิบ ได้ x ตัวที่ หกจุดหก ก็เป็น x ตัวที่ หก บวก ศูนย์จุดหก เลยนะคะ ตัวที่ หก อยู่ระหว่างตัวที่ หก กับตัวที่ เจ็ด ตรงนี้ต้องเอา x เจ็ด ลบ x หก x มากลบน้อยนะคะ อ่า x ตัวที่ หก ตัวที่ หก คือ สิบห้า เนาะ บวก ศูนย์จุดหก กับตัวที่ เจ็ด ก็คือ สิบแปด ลบ สิบห้า นะคะ ได้ สาม สาม คูณ หก ได้ สิบแปด สิบห้า บวก หนึ่งจุดแปด นะ ก็ได้ สิบหกจุดแปด อ่า ต่อไป ดีไซน์ละ ตัวหนึ่งก็คือ เปอร์เซนไทล์นะ อ่า เปอร์เซนไทล์ เปอร์เซนไทล์ พี อาร์ นะคะ ก็ x ที่ r n บวก หนึ่ง สาเหตุที่บวก หนึ่ง เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอัตราภาคชั้นเนาะ หารร้อยนะคะ ตอนนี้ p ที่ ห้าสิบ ก็ x ห้าสิบ สิบเอ็ด หาร หนึ่งร้อย ห้าสิบ ตัดนี้เหลือ สอง สอง นี้ก็ได้ x ที่ ห้าจุดห้า ถ้า ห้าจุดห้า นี่ไม่จำเป็นต้องคำนวณแบบทศนิยมนะคะ ใช้ x ตัวที่ ห้า บวก x ตัวที่ หก หาร สอง เลย x ตัวที่ ห้า ก็ สิบสี่ บวก สิบห้า หาร สอง นะคะ สิบสี่ บวก สิบห้า หาร สอง ได้ สิบสี่จุดห้า เนาะ อันนี้ก็ d คอทายส่วนสี่ เปอร์เซ็นต์ไทส่วนสิบ เอ่อ โทษทีนะ ดีไซน์ส่วนสิบ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ไทส่วนร้อยนะคะ ต่อไป พิสัยง่ายสุดเลย พิสัยนะคะ ตรงนี้ขอ สีดำมั้ง พิสัยนะคะ ก็เท่ากับ ค่ามากสุด max ลบ min เนาะ ลบ min นะคะ ค่า max สุด ค่า max สุดของข้อนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ min คือ สี่ ก็ ยี่สิบสี่ ลบ สี่ ก็ได้ ยี่สิบ เลยนะคะ อ่า ต่อไป พิสัยคอไทย คอไทยนะคะ พิสัยคอไทย พิสัยคอไทยนะคะ เอาสีดำเข้มดีนะคะ <laughs> พิสัยคอไทย เนาะ พิสัยคอไทยก็ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง เนาะ ตอนนี้ คิว สาม เราได้แล้วใช่ไหมคะลูก คิว สาม ก็คือ สิบเก้า นะคะ ลบ คิว หนึ่ง เราต้องหา คิว หนึ่ง ก่อนนะ คำนวณ คิว หนึ่ง นะคะ ขอใช้สีแดงแล้วกัน คิว หนึ่ง ก็เท่ากับ x ที่หนึ่ง n คือบวกหนึ่งคือ สิบเอ็ด หาร สี่ เนาะ สิบเอ็ด หาร สี่ เท่ากับ สองจุดเจ็ดห้า โอ้โอ้โทษทีนะคะ x ที่ สองจุดเจ็ดห้า x ตัวที่สองบวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถ้าที่ทศนิยมที่ไม่ใช่ จุดห้า เราก็ต้องคำนวณแบบนี้นะคะ x สาม ลบ x สอง เนาะ เพราะ สองจุดเจ็ดห้า เนี่ย อยู่ระหว่าง x ตัวที่สอง กับ x ตัวที่สาม นะคะ อ่ะ x สอง เหมือนเดิม ตัวที่สองคือเท่าไหร่นะคะ ขอเลื่อนดูหน่อย x สอง ก็แปด x สาม ก็แปดนะคะ นี่แปดบวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า แปดลบแปดได้ศูนย์ เพราะฉะนั้น ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ ก็เหลือแค่แปด ฉะนั้นตรงนี้ของเราก็จะเป็นแปด เก้าสิบเก้าลบแปดได้สิบเอ็ดเนาะ อ่า เราได้กี่คำตอบละ เหลือความแปรปรวนนะคะ ครูขอลบด้านบนเนาะ พื้นที่ไม่พอนะ ขอลบส่วนบนออก ใครไม่ทันก็ย้อนคลิปไปนะคะ แล้วก็คณิตศาสตร์นะคะ พยายามทำเองเนาะ แล้วค่อยมาดูว่า อย่าดูอย่างเดียวนะคะ ดูอย่างเดียวมันไม่เข้าใจเท่ากับลงมือทำเอง อ่ะ ความแปรปรวนนะ อ่า ความแปรปรวน มีสีเข้มกว่านี้ไหม <laughs> เอาความแปรปรวนนะคะ ชื่อ เฮ้ย ตรงนี้ต้อง อ่า ซิกมากำลังสองเนาะ ความแปรปรวนนะคะ อ่า ความแปรปรวนของทุกอันก็ซิกมา x ลบมิวนะคะกำลังสองหาร n เนาะ ทีนี้เราก็ต้องหามิวก่อน มิวเท่ากับซิกมา x หาร n เนาะ เอาทุกตัวบวกกัน สี่บวกแปดบวกแปดบวกเก้าบวกสี่บวกสิบห้า บวกสิบแปดบวกสิบแปดบวกยี่สิบสองบวกยี่สิบสี่หารมีสิบตัวนะคะ เอามาบวกกันก่อน สี่บวกเอ้ยสี่ บวกแปดบวก แปดบวกเก้า บวกสิบสี่บวกสิบห้า บวกสิบแปดบวกสิบแปด บวกยี่สิบสองบวกยี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบนะคะร้อยสี่สิบหารสิบ ก็ได้สิบสี่นะแปลว่าทุกตัวต้องลบสิบสี่ เนาะ ค่าทุกตัวก็เอาสี่นี่นะคะ ลบกับสิบสี่ก็ได้ ลบสิบกำลังสองบวกกับ แปด ลบสิบสี่ ได้ลบหกกำลังสองบวกกับลบหกกำลังสอง เก้าลบสิบสี่ก็เหลือ ห้านะคะ ลบห้ากำลังสองสิบสี่เหลือ ศูนย์นะคะศูนย์กำลังสอง บวก สิบห้าเหลือหนึ่งกำลังสองอ่ะบวกต่อข้างล่างนะคะ สิบแปดสิบสี่กำลังสองบวกสี่กำลังสองสิบแปดได้สี่ อ่าสิบ ยี่สิบสองได้แปดเนาะกำลังสองแล้วก็บวก ยี่สิบสี่ได้สิบกำลังสอง หาร n คือหารสิบนะคะ แต่ถ้าเป็น อ่า กลุ่มตัวอย่างต้องเอาลบหนึ่งเนาะแต่อันนี้ไม่ใช่นะคะไม่ได้บอกอะไรก็แปลว่าเป็นประชากรเนาะ สิบ สิบเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบวก หก หก สามสิบหกบวกสามสิบหก ห้า ห้า ยี่สิบห้านะคะกำลังสองแล้วจะได้บวกเนาะบวกหนึ่งบวกสิบหกบวกสิบหก แปด แปด หกสิบสี่ สิบ สิบ หนึ่งร้อยนะคะ ได้สามสิบเก้าจุดสี่ สามสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบสี่หารสิบก็ได้ สามสิบเก้าจุดสี่นะคะ อันนี้ก็คือถ้าซิกมาเดียวเราเรียกว่าอันนี้เรียกว่า ความ แปรปรวนนะคะ แต่ถ้าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็ยกกำลังหนึ่งเนาะ เบี่ยง เบน มาตรฐานนะคะเราก็ใส่ square root เข้าไป ขอเขียนด้วยสีแดงแล้วเนาะ square root สามสิบเก้าจุดสี่นะ หารสิบ ถอด root ได้ หกจุดสองเจ็ด นะ ประมาณ หกจุดสองแปด ก็ได้นะ ถัดไปมีไว้ทำอะไรมีไว้หาสัมประสิทธิ์การแปรผันนะคะ หาสัมประสิทธิ์การแปรผันสปสแล้วกันนะคะครูย่อเนาะ การแปรผันนะคะ สูตรก็คือ ซิกมาส่วน F มิวเนาะ ซิกมาของเราคือ หกจุดสองแปด F มิว คือ F ของ สิบสี่ นะคะ หกจุดสองแปด หาร สิบสี่ ก็ได้ ศูนย์จุดสี่สี่ หรือประมาณ ศูนย์จุดสี่ห้า สี่ห้า นะคะ อันนี้คือคำตอบ ก็ลองไปฝึกทำดูนะคะครูก็ขอให้โชคดีได้คะแนนเยอะๆนะคะ รับเกรดสี่ไปทุกคนที่ฝึกทำเองแล้วก็ ดูคลิปไปด้วยนะคะ ฝึกทำเองขอให้ได้เกรดสี่แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ